ขอบคุณขอบคุณหญิงแกร่งแห่งชลบุรีเป็นการแสงการปรบมือเธออีกครั้งหนึ่ง
ดังๆเลยครับเสียงชลบุรีดังๆหน่อย
พี่น้องชาวชลบุรีที่รักและเคารพ คงจะถึงช่วงท้ายของเวทีปราศัยก้าวไกลในวันนี้ นอกจากสิบคนและก็สสของเราที่มายืนปราศัยในวันนี้ สิบมือสิบเสียง ที่จะเข้าสภาไป
ก็ตะวันแบม
เป้าหมายของเราเที่ยวนี้สู้เพื่อเปลี่ยน
มาสำรวจความคิดเห็นนะคะ
ถ้าพร้อมแล้ว ปรบ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนแบมและทานตะวันตัวตุลานนท์จะมาถามคุณทิมพิธาค่ะว่าคุณทิมพิธาและพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง หรือแก้ไขค่ะเราจะมาฟังกันค่ะ
ครับตบมือดังๆให้น้องตะวันกับน้องแบมหน่อยแล้ว ดีใจนะครับที่ได้เห็นสองคนนี้ออกมาแล้วขอทำโพลเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า ตอนนี้ ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ติดสติ๊กเกอร์ตรงคำว่ายกเลิก แต่ แต่ผมต้องขอโทษน้องทั้งสอง ว่าขอให้ผมแก้ไขก่อนด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้สำหรับคำถามตอบคำถามนี้ว่าทำไมต้องแก้ไข เพราะผมเชื่อว่าการแก้ไขจะทำให้โอกาสที่กฎหมายนี้ได้รับการแก้ไขในสภามากกว่า และผมเชื่อ ว่าร่างของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การที่ไม่ใช่ว่าให้ใครเอาสถาบันมาทำร้ายกันการตั้งคำวิจารณ์ไม่ต้องติดคุกการลดโทษออกมาการเอากฎหมายฉบับนี้ออกจากหมวดมั่นคงไม่มีใครต้องติดคุกเพียงแค่ตั้งคำถามอีกต่อไป และถ้าครย.พี่น้องประชาชนเสนอกฎหมายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเข้ามาพรรคก้าวไกลก็จะสนับสนุนครย.เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องขอโทษน้องทั้งสองคนที่พี่ต้องขอแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง ในสภาก่อน ถ้าสภายังไม่ได้รับการแก้ไขเหมือนอย่างรัฐสภาชุดที่ผ่านมาแล้วเราไปยกเลิกด้วยกันครับ
ขออีกนิดนึงค่ะเดี๋ยว ขออนุญาตค่ะให้สสข้างหลังทุกคนนะคะติดยกเลิกหรือแก้ไข
เอ่อแต่ว่าแต่ว่าอันนี้คือการแสดงออกเป็นสิทธิ์ของทุกคนนะคะถ้าคนไหนไม่อยากติดไม่เป็นไรเราเข้าใจ
ใช่ค่ะ
และแต่ว่าถ้าจะติดยกเลิกหรือแก้ไขเป็นความคิดเห็นเป็นความคิดเห็นของทุกคนทุกคนมีสิทธิ์ในความคิดเห็นนะคะตรงนี้ไม่เป็นไรเราเข้าใจกันได้
ขอบคุณค่ะ
สองลุกเลย
อ่านี่คือสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยนะครับผู้สมัครทุกคนของเราจะติดสติ๊กเกอร์ การทำโพลแบบนี้นะครับไม่ควรจะถูกดำเนินคดีใช่ไหมครับพี่น้อง
แน่นอนแน่นอน
ทำไมการถามคำถามแบบนี้กับบางเรื่องน้องสองคนนี้กลับถูกดำเนินคดีประเทศไทยไม่ควรจะเป็นแบบนี้อีกต่อไปนะครับดังนั้นเราต้องมาช่วยกันนะครับขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคมนี้ให้ดีกว่า นะครับผู้สมัครของเราทุกคนแสดงความเห็นอย่างชัดเจนนะครับ
อ่าตบมือดังๆให้คุณตะวันกับคุณแบมหน่อยนะครับ